เดี๋ยววันนี้จะเทส ตัว2ระบบ นี่มีลูกดอกกับลูกยิงหนูลูกดอก เป้าอยู่นี่ ไปเทสนี่ให้ ลูกค้าที่ระยองตัวนี้ลูกค้าที่ระยองสั่ง เราตั้งกล้อง เป้านู้นนะครับ จะใช้ลูกยิงหนูยาว เพราะลูกยิงหนูนี่ ให้ลูกค้า1ดอก ยาว70ใช่แล้วก็ดันลูก นี่ผมยิงระยะ13 เมตรเลยนะผม ไม่ต้องเดิน ยกแบบเพื่อๆยกให้ข้ามๆหน่อย นี่นะครับ ยกข้ามๆเฉียดนะครับ เดี๋ยวผมหยุด กล้องก่อนเดี๋ยวผมจะยิงใช้ยิงปลาต่อเดี๋ยวผมไปตั้งลูก นี่นะครับขึ้นลูกยิงปลาแล้ว คือยิงหนูอยู่ตรงนู้นนะครับผมเดินไปตั้งเป้า ใส่ลูกปุ๊บ เราก็บอกลอดใต้ยาง ต้องลอดใต้ยางอย่างเดียวนะครับ นี่ผมจะ ทำร่องตรงกลางคือปลายกระบอก เชือกขวางตรงกลาง นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้ปลายกระบอกนี้ ต้องลอดใต้ยางนะครับคนมือใหม่ที่ไม่เคยยิง เรียบร้อย มาดูนะครับเดี๋ยวเราเก็บลูกกัน ระยะ13นะครับ ผมยกกล้องดีกว่า ตัวที่อยู่คาตัวนี้คือยิงหนูนะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นไม้นะครับเนี่ยนี่คือลูกยางนี่คือลูกยิงหนู ยาว70และลูกที่2คือลูกยิงปลาครับ ใช้ไม้อัดหลอนอย่างนั้นทะลุนะครับ ทะลุไปที่เขาเลยครับเนี่ย ทะลุไปส่วนเขาเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมหยุดกล้องเดี๋ยว ถอดลูกก่อน นี่ผมขึ้นยานนะครับ ถอดต่อที่ เฉียดไปด้วยไม่ถึงลูก ยาวจะตั้งลูกอีกที น่าจะเฉียด ตอนนี้มันดอกยิงหนูนะครับเพราะว่า มันติดเงี่ยงบน ชักไม่ออก ก็ ตอนนี้ตัวสองระบบก็หมดแล้วนะครับ ทำไว้2ตัวก็ขายหมดไปแล้ว ตัวนี้ก็เดี๋ยวส่งระยอง ถ้าใครจะเอา2ระบบต้องโทรสั่งก่อนประมาณ10วันผมต้อง test แล้ว test อีกต้อง test แบบ test ให้ได้ 100% น่ะ ถึงจะขายครับไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บทำ 2-3 วันเสร็จขายได้เลยผมต้อง test ก่อน test ความปลอดภัยของลูกค้า ยิงเยอะนะครับยิงจนเปลี่ยนยางแล้วเปลี่ยนยางอีกครับผม ก็ถ้าสนใจก็เอาตัวนี้ ถ้าสนใจจะเอา2ระบบ ตัวนี้ก็มีขายครับ แต่ต้องสั่งก่อนประมาณ10วัน 15 วัน ถ้าจะเอาตัวนี้ ปืนสไลด์ มีครับ2ตัวนี่ครับ สไลด์ครับ2ตัว ตัวสองระบบนี่ 2,500 ครับ ตัวนี้นะครับ 2,500 แล้วตัวนี้ 3,200 ตัวนี้ 3,200 ครับ ติดกล้องเลดใครจะติดขา red dot ให้เรียบร้อย ติดกล้องถ้าใครจะมีล็อกกระปุกก็ เจาะขาใส่ล็อกกระปุกได้เลยนี่ติดกล้อง red dot ทำเรียบร้อย 3,200 ถ้าจะเอาตัวนี้ก็ ชุดนี้ก็ 3,200 ทั้งชุดเลยทั้งล็อกกระปุก ทั้งลูกดอก 3,200 ให้ลูกดอกไป3ลูกตัวนี้นะ แล้วก็ ใส่สายหลีดให้ใหม่ อีก50 เมตร 3,200 เหมือนกันสไลด์ ยางอารมณ์อะไรให้เรียบร้อยยิงปงยิงปลายิงนก ให้หมด ตัวนี้เป็นยางยิงปลาอยู่ นี่แหละครับ แค่นี้ครับครับสวัสดีครับ